กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ในช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามสารคดีประวัติศาสตร์ สารคดีพลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ตอนที่ 3 120 ปี นิวัตมาตุภูมิสู่ราชนาวีสยามค่ะ
กายบริหารราชนาวีหนึ่งในวิธีการบริหารร่างกายในพื้นที่จำกัดตามแบบฉบับของทหารเรือ โดยมีจุดประสงค์เพื่อสร้างสุขภาพที่ดีและเสริมความแข็งแรงทางร่างกายให้แก่กำลังพลยามออกทะเลไกล ตามบันทึกของพลเรือโทศรีดาวรายได้ระบุไว้ว่าผู้ริเริ่มจัดการสอนกายบริหารราชนาวีคือหลวงสินธุสงครามชัยหรือพลเรือเอกสินกมลนาวินอดีตผู้บัญชาการทหารเรือ แต่นายทหารเรือจำนวนมากต่างเชื่อกันว่าเสด็จเตี่ยทรงเป็นผู้ริเริ่มการบริหารร่างกายในลักษณะนี้โดยมีหลวงสินธุสงครามชัยผู้เป็นลูกศิษย์ของพระองค์เป็นผู้นำมาถ่ายทอดสู่บรรดาทหารเรือรุ่นหลัง เสด็จเตี่ยทรงมุ่งสร้างและพัฒนาศักยภาพของบุคคลในทุกมิติ ทรงฝึกนักเรียนนายเรืออย่างใกล้ชิด ทั้งยังทรงกระทำเป็นแบบอย่างโดยไม่ถือพระองค์ว่าทรงเป็นพระราชโอรสของพระมหากษัตริย์ เมื่อแรกจัดทำนาวิกศาสตร์เพื่อเผยแพร่ความรู้พระนิพนธ์ของพระองค์ก็ปรากฏในวารสารนี้ตั้งแต่ฉบับปฐมฤกษ์ ทรงเป็นทั้งครูผู้สอนสั่งบรรดาลูกศิษย์ ทรงเป็นนายทหารคอยเคียงบ่าเคียงไหล่กับทหารเรือทุกระดับชั้น และทรงเป็นเตี่ยให้แก่ลูกประดู่ทุกนายทั้งในยามทุกข์และยามสุข กระทั่งในยามหมดลมหายใจ พระองค์ก็ทรงทำให้การเดินทางครั้งสุดท้ายเป็นไปอย่างสมเกียรติและศักดิ์ศรีของความเป็นทหารเรือ หลายสิ่งหลายอย่างที่พระองค์ทรงริเริ่มไว้ได้พัฒนาองค์บุคคลให้มีความรู้ความสามารถอย่างแท้จริงเพื่อไปพัฒนากิจการทหารเรือของสยาม ให้เป็นที่ยอมรับและทัดเทียมกับกิจการทหารเรือในนานาอารยประเทศ พระองค์ทรงยกระดับมาตรฐานและขีดความสามารถเดิมของทหารเรือที่เคยล่องเรืออยู่แต่ในแม่น้ำสู่การเป็นทหารเรือที่กล้าเผชิญหน้ากับอุปสรรคต่างๆและสามารถเดินเรือไปได้รอบโลก ด้วยองค์ความรู้และสรรพกำลังของตนเอง พระปณิธานของพระองค์ได้รับการสืบสานส่งต่อมาเป็นลำดับ จนวันหนึ่งนายทหารเรือไทยก็สามารถนำเรือรบไทยเดินทางข้ามทวีปไปยังอีกซีกโลกเพื่อร่วมปฏิบัติการรักษาสันติภาพกับนานาชาติ ลูกประดู่ทายาทเสด็จเตียได้รับมอบหมายจากทุกประเทศในปฏิบัติการนั้น ให้เป็นผู้บังคับการกองเรือเฉพาะกิจผสม ซึ่งหมายถึงการเป็นที่ยอมรับจากทัพเรือของนานาประเทศในความสามารถของทหารเรือไทย นี่คือพระปณิธานแห่งองค์บิดา อันเป็นมรดกตกทอดมาถึงปัจจุบันสมัย
เสด็จเตี่ยท่านเป็นผู้นำไม่ใช่โดยตำแหน่งหน้าที่ที่ท่านเป็นแม่ทัพเรือ ในบางโอกาสเนี่ยท่านเป็นบุคคลธรรมดาไม่มีตำแหน่ง แต่ก็ยังเป็นผู้นำในจิตใจของคนที่ได้รู้จักท่าน เพราะว่าท่านมีหลักวิธีคิดในการศึกษาในการดำรงชีวิต และในการปฏิบัติตนที่เป็นแบบอย่าง ท่านเคยทำงานกับต่างประเทศ เราก็เรียนรู้จากท่านว่าการทำงานท่ามกลางนานาชาติเนี่ยโดยที่เราเป็นหัวหน้าเนี่ยจะทำอย่างไร เพราะฉะนั้นคำว่า leadership ต้องอยู่ในใจ นอกเหนือจากความรู้ความสามารถในเรื่องของทางวิชาการต่างๆ
แม้ในยามที่ทรงต้องออกจากราชการ พระองค์ก็ยังทรงศึกษาศาสตร์นานาแขนงตามความสนพระทัย จนสามารถก้าวสู่พระสถานะอื่นที่หลายหลาก นอกเหนือจากการทรงเป็นนายทหารเรือ การเสวนาเรื่องราวพระประวัติในหัวข้อหมอพรหมอเทวดาของประชาชนโดยผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์การแพทย์แผนไทยมีเนื้อหาสะท้อนความสนพระทัยในวิทยาการการแพทย์ทั้งแผนตะวันตกและแผนไทย สู่การทรงเป็นผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์การแพทย์บูรณาการ เสด็จออกรักษาคนเจ็บไข้โดยไม่เลือกชนชั้น
การที่พระองค์ได้ไปทรงเห็นความทุกข์ยากเนี่ย พี่มีความเชื่อว่า ถ้าคนเราเห็นความทุกข์ของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ย มันก็จะกระตุ้นให้เกิด การที่เราอยากจะทำอะไรบางอย่างเพื่อเข้าไปช่วยเหลือ
ตำรายาที่เคยอยู่ในครอบครองของพระองค์มากมายหลายฉบับ สะท้อนถึงพระปรีชาที่ทรงรู้รอบรู้จริง
ตำราของพระองค์ท่านเนี่ยคือตัวของพระองค์ท่านเลย ก็คือพระองค์ท่านไปเหนือจดใต้ พระองค์ท่านอยู่ตั้งแต่ในวังถึงพื้นบ้าน ความพิเศษของตำรับยาของหมอพรเนี่ยก็คือมีการลงรายละเอียด ตำรายานี้สะท้อนตัวตนของพระองค์ท่านในเรื่องของความจะเรียกว่าเป๊ะเวอร์ก็ได้ มันพลาดไม่ได้เพราะเป็นเรื่องของชีวิต
การที่พระองค์เสด็จจากสยามประเทศข้ามทวีปไปไกลอีกซีกโลกผ่านน่านน้ำอันกว้างใหญ่ และความศิวิไลในนานาดินแดนสำคัญของยุคนั้น คงจะทำให้พระองค์ทรงมีโอกาสพบปะกับผู้ทรงความรู้วิทยาการทันสมัย และคงได้ซึมซาบในศิลปะวัฒนธรรมนานาแขนงตามความสนพระทัย ถ้อยคำคมคายแฝงแง่คิดชวนให้พินิจถึงชีวิต ผ่านบทเพลงพระนิพนธ์ที่มีความหมายลึกซึ้งกินใจต่อผู้ที่เคยรับฟังในยุคหลัง สะท้อนถึงพระปรีชาทั้งด้านคีตศิลป์และวรรณศิลป์ไว้อย่างแจ่มชัด
เพราะกลุ่มเสียงหรือระบบเสียงแบบนี้ใกล้เคียงกับเพลงไทยอยู่แล้วนะใกล้เคียงกับดนตรีไทย คุณค่าของบทพระนิพนธ์เนี่ยเครื่องมือที่จะวัดคุณค่าที่ดีที่สุดคือเวลา อะไรที่มันไม่ตายไปกับเวลานั่นคือสิ่งที่ยืนยันแล้วว่ามันมีคุณค่าและมีความหมายนะซึ่งบทพระนิพนธ์นี่ก็คือชัดเจนฮะว่าผ่านการพิสูจน์ด้วยระยะเวลามาแล้วกว่า100 ปีนะฮะเพลงทหารเรือที่เป็นบทพระนิพนธ์ของพระองค์ท่านเนี่ยไม่ได้ฟังกันเฉพาะทหารเรือนะฮะคนทั่วไปก็ฟังร้องได้ด้วยนะฮะความน่าสนใจของบทพระนิพนธ์คือเนื้อหาเนี่ยฟังแล้วชวนคิดชวนพินิจพิเคราะห์ซึ่งบางครั้งเราอาจจะดึงเอาประสบการณ์ของเราเข้าไปเทียบหรือตั้งคำถามในเชิงปรัชญาขึ้นมาเกี่ยวกับ ชีวิตคนได้เพราะนั้นบทพระนิพนธ์จึงเป็นเครื่องที่จะกระตุ้นทั้งอารมณ์และปัญญาที่ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะทหารเรือเท่านั้น
ในอีกด้านก็ทรงมีพระสถานะบิดาที่ทรงดำรงพระองค์เป็นแบบอย่าง ควบคู่การทรงสอนสั่งพระโอรสและพระธิดาผ่านพระนิพนธ์บทกลอนสอนใจซึ่งทรงพระนิพนธ์ขึ้นด้วยพระองค์เองและประทานแก่พระทายาทในหลายโอกาส จากพระปรีชาและความสนพระทัยในศิลปะตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ยังคงปรากฏหลักฐานผลงานฝีพระหัตถ์หลายชิ้นมาจนถึงปัจจุบัน เช่นเดียวกับสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงริเริ่มไว้เมื่อกว่า100 ปีที่แล้ว ระบบทัศนสัญญาณภาษาไทย นับเป็นพระกรณียกิจแรกๆที่พระองค์ทรงริเริ่มคิดค้นและวางแนวทางไว้ ตั้งแต่ช่วงเดือนแรกที่ทรงเข้ารับราชการ แม้เวลาจะล่วงเลยมากว่า120 ปีแล้ว แต่การเรียนรู้เรื่องทัศนสัญญาณยังคงเป็นหนึ่งบทเรียนสำคัญของนักเรียนทหารเรือทุกรุ่นสืบต่อมา หากจะพินิจพิเคราะห์ถึงแก่นแท้แห่งน้ำพระทัยโดยมองลึกลงไปภายใต้พระอิสริยยศอันเป็นอาภรณ์แห่งขัตติยะ เราจะเห็นบุรุษผู้หนึ่งซึ่งยึดมั่นในหน้าที่ถือประโยชน์ของมาตุภูมิเป็นหลัก แม้จะต้องพบเจอกับช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากตามกฎแห่งอนิจจลักษณะ ก็ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นแต่กลับพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสของการเรียนรู้ใหม่ในเรื่องที่ทรงสนพระทัยอย่างลึกซึ้งจริงจัง และทรงลงมือปฏิบัติอย่างแข็งขัน เพื่อนำความรู้เหล่านั้นมาสร้างประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์
อาภากรเนี่ยเขาฝึกมา
พระคุณลักษณะต่างๆเหล่านี้สามารถเป็นแบบอย่างแก่ผู้คนหลากสถานะ ได้นำมาประยุกต์ใช้กับการดำเนินชีวิตในยุคปัจจุบัน
เสด็จเตี่ยเนี่ยท่านทำงานเมื่อทรงพระเยาว์และท่านก็ไม่เคยหยุดงานเลยจนท่านสิ้นพระชนม์ผมว่าท่านเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับคนรุ่นหลังนะครับในเรื่องของการเป็นผู้นำไม่ว่าจะมีตำแหน่งหรือไม่ก็ตามผู้นำทางจิตใจผู้นำทางการปฏิบัติเป็นตัวอย่างและเมื่อไม่มีตำแหน่งท่านก็เป็นผู้นำในเรื่องการแพทย์แผนไทย นั่นหมายความว่า ทุกคนสามารถที่จะเป็นผู้นำ ได้ ตามสิ่งที่ เราทำสิ่งที่เรารักอย่างที่เสด็จเตี่ยท่านทำ
มันน่าจะเกิดจากอะไรหรือว่ามันสะท้อนพระอุปนิสัยอย่างไรบ้าง
คือท่านเป็นคนชอบศึกษาชอบเรียน ทำอะไรทำจริงแล้วก็ท่านต้องพิสูจน์ได้ว่าเป็นจริงไม่งั้นท่านไม่ศึกษา
พระองค์ท่านก็ปรับปรุงหลักสูตรนะฮะ ปรับปรุงหลักสูตรของนักเรียนในเรือทั้งหมด มีวิชาหนึ่งก็คือวิชา hydrography
ครับผม
ก็คือว่าวิชาอุทกศาสตร์นั่นเอง
ครับผม
แล้วท่านก็ใส่วิชาตรีโกณมิติทรงกลมนะครับตรีโกณฟิสิกส์ด้านการสำรวจอุตุนิยมวิทยาไว้ด้วยนะครับ แล้วพระองค์ท่านก็ทรงสอนเองด้วย แล้วก็มีการพัฒนาหลักสูตรกันมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน
ท่านมีความสนใจที่หลากหลายมากนะครับ แล้วก็ ท่าน ก็ส่งไปในทางนั้นได้อย่างสุดทางเป็นตัวอย่างให้เราเห็นได้ว่าต่อให้คุณถึงคุณจะเป็นอะไรก็ตามแต่ถ้าคุณสนใจเรื่องอะไรจริง คุณก็สามารถที่จะมุ่งหน้าไปในทางนั้นได้ และคนเรามันไม่ได้มีมิติเดียว อันนั้นเป็นอย่างหนึ่งที่ผมเห็นได้ในพระประวัตินะครับ ถ้าเราทำจริงตั้งใจจริงแล้วเนี่ยนะครับ ผมคิดว่า มันก็ดีทั้งนั้น
ลานยาวนานและทำให้เราคาดแคล้วรอดพ้นจากการถูกยึดครอง ความดีงามนั้นสถิตเสถียร ไม่มีวันจากเราไปไหน คำสอนของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ความเป็นแบบอย่างในการทรงรับราชการสนองพระเดชพระคุณพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว การดำรงพระชนชีพตราบจนวาระสุดท้าย จะอยู่ในใจของคนไทยตราบนิรันดร์
ท่านคงจะยึดนะคะอย่างที่เรายึดทำงานกันอยู่เนี่ยก็คือทำการทำงานให้สำเร็จไม่ว่าเรื่องอะไรที่ท่านสนพระทัยวาดรูปท่านก็จะวาดให้ดีเรียนในเรื่องของ ตำราแพทย์แผนไทยท่านเรียนแล้วท่านก็จะต้องเขียนเอาไว้ทิ้งไว้ให้เป็นคนรุ่นหลังคนเราก็มีความชอบอะไรแล้ว ไม่ใช่ชอบอย่างเดียวชอบหลายๆเรื่องหลายๆด้านก็ได้แต่เราไปให้สุดๆนะคะเรียนไปและความวิริยะนะฉันทะและมาวิริยะแล้วเราก็มีความเพียรในการที่จะทำ สิ่งที่เราชอบนั้นให้สำเร็จนะคะ
เป็นเวลากว่า 120 ปีแล้ว ที่พระองค์เจ้าอาภากรกิติวงศ์ทรงสำเร็จการศึกษาวิชาทหารเรือจากประเทศอังกฤษ และเสด็จกลับสู่มาตุภูมิด้วยพระปณิธานอันแน่วแน่ที่จะทรงปฏิบัติราชการสร้างความเจริญก้าวหน้าให้ประเทศสยาม แม้พระองค์จะทรงรับราชการในกิจการทหารเรือเป็นระยะเวลารวมกันเพียงแค่ 17 ปีแต่กลับมีเรื่องราวหลากแง่หลายมุมที่ยังคงเป็นที่เล่าขานสืบมากระทั่งปัจจุบัน ทั้งในด้านกิจการทหารเรือ ความสนพระทัยในศาสตร์และศิลป์แขนงต่างๆ ตลอดจนพระอัธยาศัยและน้ำพระทัยไมตรี เรื่องราวทั้งหมดนี้ มิใช่เรื่องของพระบรมวงศ์ผู้สูงศักดิ์ แต่เป็นเรื่องราวของบุคคลผู้รอบรู้ มีความสามารถรอบด้าน รักชาติบ้านเมือง แน่วแน่ในหน้าที่ มีจิตใจที่ซื่อตรง และเอื้อเฟื้ออารีต่อบุคคลทุกชนชั้น ดังพระนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพที่ว่า กรมหลวงชุมพรมีพระอัธยาศัยอันเป็นข้อสำคัญในพระคุณวุฒิคือความซื่อตรงอย่างหนึ่ง ความกล้าหาญในบรรดาการซึ่งทรงทำ ด้วยหวังจะให้เกิดประโยชน์อย่างหนึ่ง ความสามารถซึ่งจะทำการอันทรงจำนงให้สำเร็จดังพระประสงค์อย่างหนึ่ง และความอบอ้อมอารีต่อมิตรไม่เลือกหน้าอย่างหนึ่ง อาศัยพระคุณสมบัติดังกล่าวมานี้ จึงทรงสามารถทำราชการต่างๆซึ่งได้รับทำในหน้าที่ให้ลุล่วง ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่บุคคลทั้งหลายก็มิได้ทรงเลือกชั้นบรรดาศักดิ์ ได้คบใครคงอารีด้วยทั่วไปมิได้ถือพระองค์ เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครที่บรรดากรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ได้คบหาสมาคม จะเป็นพระภิกษุสงฆ์ก็ตาม คฤหัสถ์ก็ตาม เจ้าก็ตาม ประชาชนก็ตาม คงมีใจรักใคร่ไม่เลือกหน้า120 ปีล่วงไป เรามองเห็นอะไรในเรื่องราวทั้งหมดนี้
คุณผู้ชมคะสารคดีประวัติศาสตร์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ยังมีให้คุณผู้ชมได้ตามกันอีก2ตอนนะคะเพราะฉะนั้นติดตามได้ในรายการคนหลังข่าววันพฤหัสบดีและวันศุกร์นี้ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาพบกับแม่นางกวักอ้วนตุ้ยนุ้ยแห่งวัดแสงแก้วโพธิญาณในพื้นที่จังหวัดเชียงรายสักครู่เดียวค่ะ